อาจารย์ครับเขาบอกว่า มุสลิมเนี่ยนะมุสลิมเล่นกล้ามได้ไหมนะหรือกีฬาเพาะกายอาจารย์ได้ไหม
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัด
กล้ามโชว์กล้าม
พี่น้องครับพี่น้องสอบถามว่า เราเพาะกายใช่ไหม
เล่นเพาะกายเล่นกล้ามอาจารย์นะ
เพาะกายเล่นกล้ามได้ไหมได้นะไม่มีปัญหาเลยหรอกครับเพียงแต่ว่า เราก็แต่งเนื้อแต่งตัวให้มิดชิดเหมือนกับที่เราเห็นน่ะมันนุ่ง ชั้นในตัวนี้เดียวอะไรแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่ดีเปิดเอารอ พี่น้องก็นุ่งกางเกงขายาวกางเกงวอร์มอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะให้มันกล้ามใหญ่แค่ไหนก็เรื่องของพี่น้องแหละ
อืม
นะแต่ว่าพี่น้องก็ต้องระวังเรื่องการใช้เวลา นะอย่าใช้เวลาไปทุ่มเวลาทั้งหมดไปหมดเวลาไปกับออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยออกกำลังกายจนกระทั่งบ่ายก็ไม่ได้อาซัดก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ต้องรู้จักละหมาดนะออกกำลังกายให้แข็งแรงอะไรเงี้ยสามารถทำได้แบ่งเวลาให้ถูกต้องแต่ไม่ใช่เนี่ยแล้วครูหรือเทรนเนอร์นะเขาบอกไม่ เนี่ยเวลาเย็นเนี่ยทำเลยฝึกยาวไปเลยซ้อมยาวไปเลยมักริบก็ไม่ได้
อืม
อิชาหนุนเป็นเอาหนุน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้ฮารามสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันขัดขวางความราบรื่นในการละหมาดในการปฏิบัติศาสนกิจของเรานะต้องทำให้เราต้องพลาดละหมาดอะไรแบบเนี้ยกิจกรรมนั้นกลายเป็นฮารอมบางทีเราประชุมเนี่ยประชุมดูนาฬิกาแล้วเฮ้ยเนี่ย
ครับ อืมจะเลยเวลา
บ่ายโมงก็ยังไม่ได้เลิกบ่ายสองก็ยังไม่เลิกนี่สองครึ่งจนจะ3อยู่แล้วยังประชุมอยู่นั่นแหละอย่างนี้ทำไงเราก็ต้องขออนุญาตที่ประชุมเลยผมขออนุญาตไปละหมาดนะไม่ใช่นั่งเกรงใจเขาอยู่ลุกกับอายเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา
อืม อืม
อย่างนี้การประชุมของเราตัวนั้นบาปเพราะอะไรเพราะมันทำให้เราเสียวาญิบเสียฟัรดูของเรานะพี่น้องต้องแยกให้ออกนะงั้นพี่น้องเล่นกล้ามได้ไหมเล่นได้แต่แต่งเนื้อแต่งตัวให้มีชิดอย่าไปทำแบบเขาว่านุ่งชุดชั้นในอันนี้ตัวนี้นึงนะหวังจะโชว์กล้ามโชว์หน้าท้องโชว์อะไรล่ะเนี่ย
ซิกแพค
ซิกแพคแล้วก็อะไรล่ะ ขาน่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่น้องอย่าไปทำแม้กระทั่งผู้หญิงที่เราเห็นใช่ไหมอาจารย์บางทีในกีฬาเขาเรียกกีฬาอะไรล่ะ ระดับโลกอะ
ยิมนาสติก อ่าโลก
อะไรเรียกอะไรโอลิมปิกอาจารย์
ครับอาจารย์
โอลิมปิกเนี่ยมันก็จะบรรจุกีฬาพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เห็นแม้กระทั่งผู้หญิงตัวผู้หญิงนะโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่เบ้อเลยนะครับมีกล้ามมีอะไรเหมือนผู้ชายเลยแต่ว่าแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยเอารอเปิดทั้งหมดเลย
ครับ อืม
นะอันนี้ก็มาอนุญาตหรือแม้กระทั่งอย่างที่อาจารย์ว่ายิมนาสติกก็เหมือนกันใส่ชุดนะขึ้นมาเปิดขาเปิดแข้งอะไรแบบเนี้ยนะเปิดหน้าอกเปิดคอ <coughs> นะครับเอาละเหตุผลของคนแข่งเขาบอกเพื่ออะไรล่ะ กระชับเพื่อจะได้ทะมัดทะแมงไม่รุ่มร่ามอันนั้นคือเรื่องเหตุผลของท่านแต่หลักการศาสนาไม่อนุญาตแต่ถ้าท่านจะทำให้แข็งแรงได้ไหมแข็งแรงได้ไม่มีปัญหาท่าน
ครับ
จะล้มจะคว่ำจะหงายจะอะไรจะตีลังกาในเรื่องของท่านให้มิดชิดกันแล้วกันอย่าให้บุรุษต่างเพศนะเขาเห็นสัดส่วนเอาเราะของท่านนะก็อนุญาตนะแล้วก็ไม่ไปปะปน กับผู้ชายหรือว่าไปปรากฏต่อหน้าต่อสายตาของผู้ชายเราแข่งเสร็จแล้วซ้อมเสร็จแล้วนะฝึกแล้วกล้ามใหญ่แล้วขึ้นเวทีโชว์ครับแบบนี้ก็ฮารอมนะตรงนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถือเป็นการไร้สาระสำหรับหลักการศาสนาถ้าทำไปแล้วมันไม่ได้ดีกับศาสนาของเราพี่น้องต้องพิจารณาให้ดีนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
อืม ครับ